สวัสดีจ้า มาทำซุปกันจ้า วันนี้ทำซุปปลาจ้ะ ก็มีเนย มีปลา มันฝรั่ง แครอทหั่นจ้ะ แล้วก็มีผงปรุงรส ผัก กระเทียม ผักชีไว้โรยหน้าจ้ะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมจ้ะ มีพริกไทย เกลือ ทำไม่ยากจ้ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้ะ ใส่เนยจ้ะ ใส่แครอท ก็ผัดแครอทไปสัก 10 นาทีจ้ะ ผัดไป 10 นาที ใส่กระเทียมจ้ะ ผัดพอกระเทียมหอมจ้ะ ใส่วิปปิ้งครีมจ้ะ ใส่มันฝรั่งลงไปต้มจ้ะ ผงปรุงรส ตั้งให้มันฝรั่งเราสุกจ้ะ มันฝรั่งเราใกล้สุกเราก็ใส่ปลาไปจ้ะ จะได้สุกพร้อมกันจ้ะ ใส่เกลือกับพริกไทยไปได้เลยจ้ะ เมื่อกี้ฉันใส่เกลือไปแล้วฉันลืมบอก <laughs> ใส่เกลือนิดเดียวจ้ะ เพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสไปแล้วเนาะ ต้มพอปลาสุกจ้ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาจัดจาน โรยผักชีจ้ะ ชิ้นใหญ่ไปจ้ะ ง่ายแล้วก็อร่อยจ้ะ ลองไปทำดูจ้ะ จ้า ฝากขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามชมกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ สวัสดีจ้า